อะเย้กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับโบนัสนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองใน patch ตำนานแห่งทะเลสีดำเย้วันนี้เราก็จะมาสุ่มกันอีกแล้วหลังจากไม่ได้สุ่มนานนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มตัวกัปตันคาเวียนะคะ ที่เราวงไว้นะคะ นี่แล้วก็เจอกับเจ้าคุกกี้ Black Pearl Legendary ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มในคลิปหน้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอโหลดให้เสร็จก่อนแป๊บ แวบมาแล้วกันนะคะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย lag มาก โอเค กดแป๊บ โอเค เอ๊ะไอของดิสนีย์นี่ยังสุ่มได้ไหมเนี่ย เอ๊ะเหมือนของดิสนีย์จะหมดแล้วนะ เดี๋ยว login แป๊บ โอเค เฮ้ย ของดิสนีย์มันหมดแล้วว่าฉันยังเก็บไม่ครบเลยอะ แต่ว่านะ เพชรยังไม่ครบเลยว่ะ ไปฟาร์มแป๊บ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ไปตีเกาะจนครบมา100,000เพชรแล้วนะคะทุกคน เผื่อทุกคนยังไม่เห็นนะ แต่ว่าก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ เพราะ เฮ้ย ช่างมันเถอะนะทุกคน แต่ว่ามันก็ค่อนข้างลำบากอะเนาะ นี่เราก็เก็บดองไว้ตั้งแต่ patch ที่แล้วอะเนาะ เอามาเราก็สุ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ จะเกลือขนาดไหน โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลยเนี่ย โอ้ย ขอร้อง อุ้ยเฮ้ยขอโทษ
ถ้าเรียกฉันว่ากัปตันแล้ว ก็ต้องเชื่อใจฉัน
ได้แล้ว เย้ เราได้ตัวแรกของฟรีเลย โคตรเจ๋งอ่ะ ทุกคน โคตรดีใจอ่ะโห cutscene ดีนะเนี่ยตรง
ฉันนี่แหละกัปตันของเธอ
เสียงหล่อมากแกเอ้ย คือเสียงคุกกี้กัปตันคาเวียร์เท่มากหล่อมาก คือความแบบความเป็นคนแบบ คนแก่นิดนึงแต่ว่าก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ดูดีอ่ะจริง เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มเพชรเลยนะทุกคน โอ้ได้ epic นะ โอเคตาหวานตาหวานเฮ้ยนานๆทีจะเจอตาหวานแบบนี้นะแล้วก็คือแบบเอาตรงๆนะคาเวียร์ฉันคิดว่าแบบ คือเขาไม่น่าจะเอาเป็นระดับซูเปอร์เป็นระดับ epic นะน่าควรจะเป็น super epic นะให้เกียรติท่านทรงคุณอาวุธหน่อยสิวะอะไรอย่างเงี้ยโคตรแย่มากเลยเว้ยอะไรขนาดนั้น โหคุกกี้พอมดไปไกลๆเลยไปไปไปฉันจะไม่อัพนายเด็ดขาดโอเคโอ้ยแลมาโอ้ยโหคุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่3ไม่ได้เจอกันนะตั้งแต่ฉัน เลิก <laughs> สุ่มไปเลยโอเคมาต้องได้กัปตันคาเวียร์แล้ว เย้ เย้ เราได้ตัวแล้วเราได้ตัวแล้วโคตรดีใจเลยอ่ะ วิ โคตรเท่อะจริงๆ banner เขาทำมาดีจริงนะน่าจะหมดละ โอเคมาเรา แป๊บนึงนะ เราต้องไปอัพก่อนไหมเผื่อได้ดวงดีเผื่อดวงดีผลดวงดี เออนี่โอเค ลุงแกอยู่นี่ โอเค
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจมานานแรมปี
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปสิ่งกว่าที่ติดค้างอยู่ในใจมาแรมนานปีหู ลุงแกเท่นะแล้วแอนิเมชัน smooth มากเลยอ่ะเนี่ยโคตร smooth อะทุกคน
แค่นี้นะจิ๊บจิ๊บ
แค่นี้นะจิบจิบแหมพูดก็ได้เนาะเฮ้ยแต่โคตร smooth เลยอ่ะ จริงๆโอ้โหกระหังนะตัวเดียวเกลือชัวร์ เห็นไหมเฮ้ยได้หินวิญญาณปุยฝ้ายมาด้วยว่ะ โอเคโอเค epic epic โอ้ยตื่นเต้นวะ ดาวหวานนานๆทีเจอนะเนี่ย คิดถึงวัยตาหวานวันนั้นอะ <laughs> จริงๆโอเค ปิ้ว โอ้ยเราอดใจไม่ไหวแล้วโว้ยอ๋อคอมอนมา โอ้ย สตรอเบอรี่ยิ้มตึงๆผู้กล้าหาญยิ้มตึงๆ <laughs> โอเคโอเคมาแล้วกัปตันคาเวียร์เย้ โคตรดีใจทุกคน 100,000เราจะใช้ได้กี่ เราจะได้กี่ตัวกันทุกคนเราต้องมาดูละโอเคเราได้มาอัพตัวหนึ่งละมาโอ้ดิหินวิญญาณบาวชูก้าด้วยโคตรเจ๋งทุกคนมาเดี๋ยวสุ่มต่อแป๊บนึงแล้วกันนะ โอเค ควรจุดกดก่อกดต่อโอ้เฮ้ย ไอ้หินวิญญาณเพียวโอ้ยถ้าเป็นดาร์กจะไม่ว่าอะไรเลยนะ โอเคโอเคได้ละ ได้อีปิกตาหวานโอ้ยคือแบบเมื่อกี้มันขึ้นแบบ จริงๆนะมันขึ้นเป็นอันเนี้ย มันขึ้นมาเป็นหินวิญญาณนะโกโก้แต่ว่าฉันไม่อยากได้เพียวอ่ะเพียวมันไม่ได้อันนี้แล้วอ่ะมันไม่ได้หิวแรงเต็มเลือดเต็มเลือดหลอดเลือดแล้วอ่ะตรงๆแต่มันก็ใช้ในลงด่านอื่นได้แหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วอ่ะ โอ้ยแลอยู่หรอโอ้ย <laughs> ได้พายฟักทองโอ้โห ตัวตั้งแต่ไหนวะตั้งแต่ปีที่แล้วปะเนี่ย โอ้โหเกลือหายเวียบเลย โอ้โหเกลือโอ้ยอัพก่อนอัพก่อนก็ได้
ผู้ที่มุ่งสู่ทะเลสีดำน่ะไม่บ้าก็กล้าสุดๆไปเลยล่ะ
โอเค อึบ อึบ ใช่อะแบบ smooth มาก
กางใบเรือ แล้วถอนสมอ
จริงๆ ไม่เคยเห็นคุกกี้ตัวไหน smooth ขนาดนี้
ยังไงก็ต้องปกป้องลูกเรือให้ได้
เนี่ยดูดิโคตร smooth เลย
ก็ฉันเป็นกัปตันนี่ถ้าอยากยืนหยัดอยู่บนเรือได้
หู EXP ฉันเกือบจะ up ลุงเต็มอ่ะ
พละกำลังคือสิ่งจำเป็น
เฮ้ย ดูขนาดกินยังมีสะบัดเท่มากจริงเท่กว่าม้าแลน
ฉันเองก็
อีก อ่ะตี
อยากจะไปหาเสื้อผ้าเท่ๆ เพื่อเป็นเมื่อได้กินของหวานก็จะนึก
ติดดาวให้มันหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวกดผิด
ที่สาธารณรัฐมีแต่พวกคุกกี้ที่พูดจาวกไปวนมา
กด up ของ skill ดูทีว่า พอไหม ไม่น่าพอมั้งให้กับนางฟ้าทะเลไปหมดละไม่พอจริงด้วย ได้59โอเคไม่เป็นไร โอเค
ความทรงจำนั้นงดงาม
เดี๋ยวเรา
ราวกับกลุ่มดาวบนฟ้ายามค่ำ
up ครีมยูนิคอร์นเย้ครีมยูนิคอร์นเต็มแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยแล้วกัน โอ้โหเกลือชัวร์ นั่นไง อย่าเสียมันโอเคถ้างั้นสุ่ม5ครั้งสุ่ม5ครั้งสักนิดหน่อยแล้วกันเผื่อฉันจะได้ skin ดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอากดโอ้กดผิดเฮ้ยอย่ามาเดือดโอเคโอ้โหลาเต้ โอ้โหคือตั้งแต่ patch ฮาโลวีนปีที่แล้วอ่ะฉันต้องการลาเต้แต่คือลาเต้ไม่ออกเว้ย คือแล้วคือมาออกตอนนี้ฉันรู้สึกควรรู้สึกยังไงวะ อ่ะให้อภัยก็ได้ให้อภัย โอ้ ซ้ำ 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 โอ้ยซ้ำอีกแล้วอ่ะ ซ้ำ skin ย้อมแมว โอเคสุ่มอันที่สุ่มจะเนี่ยไม่ใช่อะไรอยากรู้ว่าดวงตัวเองจะเกลือขนาดไหนวะ โอ้โห อะไรวะ อะไรกำลังจะแบบว่าเกลือแต่ว่าจริงไม่เกลือ ตัวเดียวอ่ะ โอ้โหตัวเดียวจริงดิ นานนะเนี่ยอยากได้ Legendary อยู่นะแบ็คโคอ่ะ เดี๋ยวถ้า แบบว่าเราเก็บสะสมครบเราอาจจะเอามาสุ่มก็ได้นะทุกคน ไม่รู้สิไอ patch ที่แล้วอ่ะไอกองศูนย์ในคลิปเรามีปัญหาอะไรไม่รู้โอ้โอเคแล้วกัปตันคาเวียร์ ฉันสงสัย rate เว้ยว่า rate อัตราการสุ่มนี่มันยังไงวะของแบ็คโฮเนี่ยไหนดูสิโอ้โห แบ็คโฮทำไมมันคือน้อยแต่วะมันก็คือน้อยจาก Legendary ตัวอื่นๆพอๆกันนะ มันคือน้อยแต่ว่ามันควรจะมากกว่านี้นิดหนึ่งไม่ได้หรอวะเอาตรงโอ้โหดูจากสุ่มมา เฮ้ย โอ้โหโอเคโอเคเดี๋ยวกัปตันคาเวียร์อยู่โอเคมาเราไปอัพก่อนเพื่อเสริมดวง
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าสิ่งที่จะเก็บความกลัวไว้ใต้ดาดฟ้าเรือ
โอเค เย่ โอเคกัปตันคาเวียร์เย่ โอเค 3,000 โอเครอฉันรอเธออยู่โอ้ยไม่รอแล้วหัวหินดาวโกโก้ ว้าวหินดาวโกโก้มา โอ้โหพอพูดหินดาวโกโก้ไอ้นี่ก็โกโก้มาเลยนะเว้ยอย่ามาหล่อนโกโก้แถวนี้ไปไกลๆค่ะลูก เพราะฉันจะปั่นมันไม่ออกไงก็เลยแบบมีอคตินิดนึงนะโอเคเราได้ตาหวานแล้วเย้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  เอาตรงๆนะไอแพดไอรอบที่มันมีหอยนางรมอ่ะที่เราไม่สุ่มอ่ะเพราะว่าคือเก็บแล้วมัน เก็บได้น้อยอ่ะแล้วก็แบบเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างอ่ะเนาะเราก็เลยเลิกเก็บไปแล้วเลยเรามานั่งสุ่มให้มันได้ตัวการันตีเลยอันนี้ไม่สนอะไรอย่างงี้ โอเค เย่กัปตันคาเวียร์คือ เป้าหมายคือคลิปเนี่ยคือเอากัปตันคาเวียร์เว้ยแต่ถ้าเกิดได้ Legendary มาก็คือแบล็คเพิร์ลก็ได้ หรือว่านางฟ้าทะเลก็ดีราชินีก็ดี <laughs> นางฟ้าทะเลเมื่อไหร่จะ3 ดาว <laughs> โอเคโอเคมาได้ละ มันก็ดีอะนะ โอเคปึ๊บโอ้โหได้ epic แล้วเย่ ดีใจมาก วิ่ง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  <laughs> เพื่อตาแบบจะไม่ได้เห็นนานแสนนานมากคิดถึงตัวเดียวตัวเดียว แล้วคือแบบ นานมากกว่าจะเห็นตาขาว ตาขาวอะไร <laughs> ตาหวานอุ้ยเห็นวิญญาณ super epic เออนานที่จะเห็นก็ดีกว่าอีกงสุนแล้วกันแค่นั้นนั่นแหละ ขอโทษนะทุกคนคือเราไม่ได้ชอบกงสุนเลยอะหน้าตามันไม่ไหวจริงๆ คือบางคนบอกว่าหล่อเนาะแต่ว่า ไม่เอาอ่ะจะไม่ชอบเลยอ่ะจริงเฮ้ยแล้วเราได้เบาชูก้าด้วยเว้ยตัวมันตีมาก โอเค เราได้อัพแล้วโอ้ my god ดีใจมาก
เหล่าทหารรักษาการ
เราได้อัพเป็น1ดาวลุงแล้วทุกค
จงปกป้องประชาชน ให้เหมือนกับที่ปกป้องราชา
น โคตรเท่เลย วิ่ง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 
ถึงจะอายุน้อย
ปู
แต่ก็ฝ่าภูเขาหิมะมาทั้งชีวิต
เย่1ดาวลุงแล้วเย่เราดีใจมากเลยเว้ยที่เราได้1ดาวลุงว่าเพราะว่านางคือแบบนางตัวดีมากบาชูก้าคือแบบไม่เสียใจเลยที่ปั้นนางมาแต่ฉันปั้นเลเวลทิปอะดีประเด็น
จะยอมแพ้กับแค่หิมะและความหนาวได้ยังไง
ถ้าปั้นเลเวลจริงได้จะดีใจมากเลยอ่ะ โอเค มาต่อ โอ้ยแป๊บนึงจ้ะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อ โอ้ดี epic ดีว่ะ อยากจะกดข้ามนะแต่แบบฉันก็อยากเห็นแววตาอันสวยงามของแม่มด อยู่นะ โอเค ตัวเดียวเหมือนเดิมเอาตรงๆนะ ยังไม่เคยเห็น2ตัวเลยนะ ในสุ่มเนี่ยหรือ3ตัวเกินมันยังไม่มีเลยโอ้ยตัวแรกฉันก็นึกอะไร โอ้โหคุยไปไกลๆเลยลูก โอเคโอเคไม้ไม้โอ้ยแรงอีกแล้ว โอ้เจ้าหญิง ไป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 ลูกเอ้ยยังแรงอีกเหรอ โอ้แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่มันโหดนะใน Oven Break อะใครที่เพิ่งกลับมาเล่น Oven Break อย่าลืมไปเล่นด้วยละกันเล่นเอถ้าเกิดมีแบล็คเบอร์รี่นะแบล็คเบอร์รี่มันโหดมากเลย ถ้าเกิดคุณเล่นตัวเสียนะเอ๊ะไอตัวอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะฉันไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวแวมไพร์เหรอฮะเฮ้ยอันนี้ฉันไม่รู้ตรงๆ หรือว่าเขาอ๋อ แวมไพร์มันเพิ่ม candy มาไงแวมไพร์อาจจะมีการเปลี่ยนแอนิเมชันอันนี้ฉันไม่รู้จริงๆนะ ฉันคิดเดาเอาอาจจะใช่ก็ได้นะ
ไม่เห็นต้องกังวลเลย เดี๋ยวก็ผ่านไปได้เองแด่การพักผ่อนชัยโย
โอเค โอ้ว้าว เกมนี้มันตัวละครมันน่าจะโหดมากถ้ามัน10 ดาวนะ โอ้โหเกลือชัวร์เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง5 ดาวได้ปะเนี่ย5 ดาวได้ปะเนี่ยแสนเนี่ย
ที่สาธารณรัฐมีแต่พวกคุกกี้ถึงเวลาจะแสดงพลังคลื่นลมให้ดู
เฮ้ย 5 ดาวได้นะเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย แสนเพชรน่าจะได้5 ดาวอยู่นะ โอเค โอเคเอาละ ขาดอีกไม่กี่ตัวโบนัสขาดอีกไม่กี่ตัว เอาอะไร ข้ามเลยแล้วกัน โอเค โอเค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 อุ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าขอเกลืออย่าเกลืออย่าเกลือ ไม่ ไอ้พ่อมดกลับไปในรังที่แกเกิดมาซะ ไม่เอา no คือแกคือดูดิคือ rate epic มันออกเยอะมากเลยแกเฮ้ยฉันจะไม่ยอมเกลือหลังๆแล้วเว้ย
ผู้ที่มุ่งสู่ทะเลสีดำน่ะ
แก
ไม่บ้าก็กล้าสุดๆไปเลยละ
ก็คือแบบตอนเนี้ยมันเหลือเนี่ยมัน5 ดาวได้นะเนี่ยเอาจริงเนี่ยมีโอกาส5 ดาวได้กว่าตัวอื่นๆไหนดูดิตัวโอเอมาร์แลนด์แหม่ไปเลย
แสงจะสาดส่องให้ทุกตัวอย่างไม่ต้องพยายามทั้งคืนก็ทำได้
จ้ะ อัพแค่นั้นแหละแล้วฉันจะไม่อัพเธออีกเลยถ้าเธอไม่ติด meta แล้วนะถ้าเธอติด meta ฉันจะอัพเธอนะโอ้เดี๋ยวนะ <laughs> เรื่องทะเลโอเคโอเครับไปรับไป โอ้ได้เยอะเลยนะ โอ้ยโอเคโอเค สุ่มต่อก็สุ่มต่อ เฮ้ยมันต้องได้5 ดาวดิขอร้องนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของช่องเราเลยนะเว้ยว่าสุ่มได้5 ดาวภายใน100,000 เพชรอะ จริงๆโอเค โอ้ยกระหาร มาทำไมเนี่ยกระหาร เร็วๆฉันใจร้อนมากเพชรฉันจะหมดแล้ว มันต้องงี้ดิ มาอีกไม่กี่ตัวเอง เฮ้ยมันจะไม่ออกมาจริงๆหรอเพชรจะหมดแล้วนะ จริงอ่ะมันจะไม่มาจริงหรอ โอเค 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 เหลืออีกตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น ต้องออก please เย้5 ดาวเฮ้ยเราได้เศษ เฮ้ยแบ็คโพมา3เศษเลยโคตร สุดยอดแล้วก็อีคอเคส มา3เศษเพื่ออะไรแต่ว่าเฮ้ย ได้เศษเห็นวิญญาณแบ็คโฮมาแล้วเราก็ได้กัปตันคาเวียร์5 ดาวแล้วตบมือหน่อยทุกคนเย้เฮ้ยเราสุ่มเราจะได้6 ดาวปะวะไม่รู้สิเพราะว่ามันขาดอีกเศษหนึ่งนะโอ้เกลือขนาดนี้จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ก่อน
ว่ามาเถอะ
เอาดิเราอัพก่อนแล้วกัน
ฉันจะทำเท่าที่ทำได้
นี่
กัปตันสุดแกร่งอยู่ตรงหน้าพวกเธอแล้ว
5ดาวแล้วเย้ เป็นครั้งแรกของช่องเลยที่เราสามารถส่งได้5 ดาวเย้ เสียงตบมือโคตรดังเลย <laughs> โอเค มาโอ้ยเหลืออีก 7,000 เพชร พอไหมนะ โอเคปุ๊บ โอ้ยไม่เอาไม่เกลือไม่เอา
สมบัติล้ำค่าจะดึงดูดแขกที่ไม่ได้รับเชิญให้มาหาเอง
เอ๊ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเสียงมันก็คุ้นๆอยู่นะผู้ชายเอ๊ะโอ้โหไรแหลกไอ้บ้าไรแหลก โอ้ฉันเล่นมาเกือบปีแต่แบบ <laughs> ไรแหลก
หากได้กลิ่นของฉันแล้ว อย่าคิดว่าจะรอดไปได้
ไรแหลก เพิ่งออกสุดยอด โอเคฉันเหลือนิดนึงแล้วอ่ะโอเคถ้างั้นฉันก็จะกดไปเลยแล้วกันนะ โอเค โอเค หมดละ โอ้โคตรเซ็งเลยอ่ะมันไม่ได้อ่ะ เศษมันก็ไม่มาให้อ่ะค่ะอีก
ว่ามาเถอะ ฉันจะทำเท่าที่ทำได้
อันเดียวเองจะได้6 ดาวแล้วว่ะทุกคน โคตรเสียใจเลยอ่ะ ยังไม่จบ <laughs> คิดว่าลุงจะล่อดูเหรอ ลุงหนูซื้อแล้วนะ ลุงยังไงลุงก็ได้1 ดาวอยู่แหละ เฮ้ยต้องขอบคุณร้าน
ผู้ที่มุ่งสู่ทะเลสีดำน่ะ
อันนี้มากเลยอ่ะ
ไม่บ้าก็กล้าสุดๆไปเลยล่ะ
ร้านแกลเลอรี่หอยหลากสีอ่ะเฮ้ยไม่นั้นฉันก็คงไม่ได้1 ดาวหรอกเอาตรง โคตรดีใจอ่ะอุ้ยต้องขอบคุณมากๆจริงๆอ่ะ
ต่อให้คลื่นลูกยักษ์ถาโถมก็เอาชนะได้สบายสบาย
นี่เราได้ 1 ดาวแล้ว1 ดาวลุงเย้คือดีใจมาก เออเย้
พวกเธอนะรู้หรือยังว่าเรามีสมัครสมาชิกแล้วเริ่มต้นแค่20 บาทเองมาตำกั้นเยอะๆนะแต่ถ้าไม่มีตังสมัครก็แค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็พอแล้วจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ